ทำอะไรอยู่ นี่มันคืออะไรทุกคนดู
จะเอาติดโคมไง
ทุกคนดูนี่
จะติดโคมแล้วเวลาโคม
นี่คือเอาเทปใส่มาพันรอบๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะเอาไปทำอะไรนะ เอาไปติดโคม
เอาไปติดกับโคมไฟ เวลาเราปล่อยขึ้นไปแล้วมันก็จุดธูปพอมันขึ้นไปสักหน่อยก็ให้ธูปมัน
คือ อ๋อ
ไม่มา
เราจะจุดธูปตรงนี้
โดนไอ้นี่มัน
ให้ธูปมันไหม้ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมาโดนตรงนี้
ใช่
พอโดนตรงนี้เสร็จแล้วมันก็จะดังป๊อปป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ
มันก็ จะจุด บนฟ้าปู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 
โอเค โอเค เวลาที่มันลอยขึ้นไปแล้วมันก็จะ
แต่มันจะสวยมันจะย้อยตัวนี้ลงมา
สวย มันสวยจริงไหมนะ คือเรายังไม่รู้ นี่วันนี้จะเป็นวันออกพรรษาวันสุดท้าย แล้วก็เราจะทำการปล่อยโคม คลิปนี้เราจะมาปล่อยโคมหลายอันมากทุกคน เดี๋ยวไปดูข้างนอกว่าเรามีโคมอะไรบ้าง ทั้งโคมใหญ่อย่างเงี้ย แล้วก็โคมเล็ก แล้วก็จะมีโคมของเด็กๆ นี่เราก็จะมีหลายแบบมากโคมที่เราจะปล่อยวันนี้ นี่มินเนี่ยน นี่อะไรซาริโออะไรอย่างเงี้ยนะ คือ เยอะมาก ทั้งโคมใหญ่ของเราด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกกัน พีคสุดของคลิปก็คือว่าต่อจากคลิปที่แล้วเราซื้อโอ่งราคา 20 บาทใช่ไหม แล้วคราวนี้ เราจะไปตามหาซื้อโอ่งราคา 20 บาทอีกมันไม่มีแล้วทุกคน เพราะว่าเขาแย่งกันซื้อไปหมด แล้วคราวนี้เราได้อันเนี้ยมาทุกคนได้ทายราคาเท่าไหร่ นี่มันคือ
20 บาท
ไม่ใช่ นี่มันโอ่งแดงราคา 10 บาท
โหถูกอ่ะ
ทุกคน ดูเราได้มากี่อันรู้ป่ะ เราจะจุดต่อกันแบบ
20 บาทเหรอ
ทั้งหมดที่เราซื้อมาเนี่ย
20 บาทเหรอ
เฮ้ยอันนั้นเราเหลือไหม
โอ่งแดงเราทั้งหมด 10 โอ่งด้วยกันนะ เราจะมาจุดเรียงกันข้างนอก พีคสุดของคลิปเราแล้วนั่นนี่นะ เพราะว่าเราไม่เคยจุดเยอะขนาดนี้ เราไปเจอที่มันใหญ่มากๆอะราคา 170 บาท แล้วก็ โอ้โห แบบใหญ่อะเรากลัวนะ เพราะว่านี่ขนาด 20 บาทวันนั้นที่เราลองก็ แบบพุ่งมากอะ <laughs> พุ่งแรงจริง นี่เราจะมาดูกันว่าราคา 10 บาทมันจะพุ่งได้แค่ไหน เดี๋ยวมาลองดูนะ บางทีเล่นของแพงอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ลุ้นเหมือนเราซื้อนี่ราคาอย่างเงี้ยนะ เรามาลุ้นว่า ความแรงของมันจะพุ่งไหมนะ
คม
โคมจะออกไปข้างนอกแล้วมีคนจองโคม
คมคมคม
เดี๋ยว นี่มารออันเนี้ยอย่างเดียวเลยนะ เหมือนทำมันนั้นนะ ทำบั้งไฟด้วยเนี่ย เหมือนทำบั้งไฟเล็กอะ
Come on.
เดี๋ยวไปรอชมข้างนอกกันเลยนะทุกคน มา ตอนนี้เรามาหน้าบ้านแล้วทุกคน เราจะปล่อยโคมของ
ทั้งสองคน
ทั้งสองคนนี้ก่อน มีมินเนี่ยนแล้วก็ซาริโอเนี่ยนะ คือเราจะปล่อยของสองคนนี้ก่อน ตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วเพราะว่ามันดึก ฝนมาแล้วทุกคน เราจะได้จุดไหมอะ เดี๋ยวเอาไปไกลของพ่อนิดนึง เอาไปไกล ให้พ่อจุดของน้องก่อน อย่างน้อยให้ได้สองคนนี้ก่อนแล้วกันอะ ถ้ามันตกมายังไงก็ค่อยหยุดไปก่อน จุดซาริโอก่อนนะ ฮับวางของฮับก่อนแล้วก็มาอันนี้ของน้องมาถือของน้องให้พ่อ
อ่ะ
อ่ะฮับวางของฮับก่อน อ่ะ แล้วถือของน้องให้พ่อ ถือไว้ ห้ามปล่อยถือจนกว่าลมมันจะพอง ฝนจะมาแล้วไงทุกคน อันนี้เราจะทำให้
คนที่น้อง
มาแล้วเริ่มมาแล้วอ่ะ ฮาร์ปถือไว้นะฮาร์ปถือจนกว่ามันจะพองตัวเยอะๆอันนี้มันคือโคมซาริโอ เอามาเราจะทันฝนไหมทุกคนเราจะได้กี่อันเรามาดูกันเอามาแล้วฝนมา เอาต่อกันเลยเหรอโอ้ระวังกระดาษไหมไฟ นี่กลัวไม่ได้อันใหญ่นะเพราะว่า ฝนมันมาแล้ว ยังไงเราจะได้ปล่อยสักอันไหมโหนี่ลุ้นยิ่งกว่า ลุ้นฝนยิ่งกว่าลุ้นโคมขึ้นฟ้าอีกแล้วเนี่ย ได้ไหมอ่ะ เอาได้เหรอลุ้นกันฮาร์ปอย่าปล่อยนะ อ่ะเรามาดูโหลุ้นฝน
พ่อปล่อยได้ยัง
ยังเดี๋ยวมันจะค่อยๆพองขึ้นไป
ไฮจับมาจับเชือกกับพี่ฮาร์ดเร็วๆ
อ่ะฮาร์ปไม่ต้องกลัวอะไรเลย
ไม่ต้องกลัวไฮมาจับเชือกกับจะได้ปล่อย
ไม่รู้
วางกับถนน
เดี๋ยวป้าจะพา
ให้
โหนี่มันจะได้ปล่อยแค่ของน้องวะเนี่ย
ให้สิเอาทำไมไม่เสียไฮปล่อย
เฮ้ย
เสียไฮไปแล้วบ๊ายบายเร็ว
มัน จะไปติดต้นไม้เปล่า เฮ้ยมันเร็วมากเลยเพราะว่าฝนมันตกลมมันแรง
จะหอนนิดนึงแต่ว่าก็ต้องอดทน
ทุกคนคือเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันคือแบบฝนมาแล้วแบบปล่อยได้แค่ซาริโอเมื่อกี้สีฟ้าเล็กๆของน้อง แต่ พอฝนมันตกใช่ไหม
อะไรนะอ้วน
โคมใหญ่ตอนนี้มันกำลังจุดอยู่แล้วก็ต้องวิ่งเข้ามาในบ้าน เนี่ยมันกำลังจะลอยทุกคนดูมันจะสู้ฝนได้หรือเปล่า มันคิดว่าโคมมันจะสู้ฝนหรือเปล่า คือในส่วนตัวแม่คิดว่าไม่เลย มันจะไปสู้น้ำฝนได้ยังไง คือคิดไม่ออกนะว่ามันจะเป็นยังไง คือตอนนี้ ไม่เข้าใจสิ่งที่ป๊ากำลังจะทำแล้วก็มีชนวน <laughs> ตรงนี้ซึ่งจะให้มันลอยขึ้นไป
พ่อจุดได้ยัง
แล้วคิดว่าชนวนมันจะลอยได้ยังไง <laughs> ทุกคน
จุดได้ยังพ่อ
นี่มันตลกไหมเนี่ยทุกคนดูมันจะไปได้ไงทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปละป๊าจะไปปล่อย <laughs> คิดว่า ชนวนป๊อแปะมันจะไปได้ยังไงทุกคนมันหนัก ไปละ
อ้าวของน้องหลุดละ
จริงเหรอ
ของน้องตกละ
โหทุกคนป๊านี่สู้ฝนมากอ่ะ โอ้โหทุกคนป๊าสู้มาก <laughs> ทุกคนคืออยากวิ่งไปดูมากเลยนะแต่กลัวเปียกแล้วป๊อปแปะมันดังก่อนใช่ไหมทุกคนแล้วคราวนี้
นี่
ไม่ใช่โคมไหม้แล้วหรือ
พ่อมันพังไหม
คือสิ่งที่คิดนะทุกคน สิ่งที่คิดก็คือว่าจะให้ป๊อปแปะมันขึ้นไปป๊อปแปะข้างบนอากาศใช่ไหม
พ่อมันไหม้ไหม
ทุกคนแล้วสิ่งที่คิดก็คือป๊อปแป๊ะมันดังอยู่พื้น
ใช่มันไม่
เนาะ
แล้วเฮ้ยอย่าบอกนะว่าโคมไหม
ไม่ไปเลยไม่นั่นแหละ
โอ้ย
แต่ว่าจะ
มันดัง
ทุกคนเห็นไฟตรงนี้ปะ คือมันโคมไหม นี่โคมใหญ่คือแบบพีคมากโปรเจกต์ใหญ่ของเราดู มันไหม้อยู่ป่านี่เลยอะกับป๊อปแปะอะ โอ้โหหมดสิทธิ์ละ อะแล้วคันนี้อาจจะมาลองอะไรนะโอ่ง10 บาท โอ่ง10 บาทท่ามกลางสายฝน โห ทุกคนมันคุ้มค่ามากเลยอะโอ่ง10 บาทป้าก็กลัวมันจะระเบิดนะ หุยนี่2อันกำลังติดพร้อมกันทุกคน
เฮ้ยอย่าจับ
โหนานอยู่นะเนี่ย ไปเอาอีกอันไม่ติดเหรอ
ฮะ
เอาเมื่อกี้มันติดด้วยกันเหรอ
ใช่
คือโอ่ง7 ใบของเราเนี่ยนะมันไม่ติดสักอันเลยอ่ะ คือตอนนี้แบบว่า นะ นี่คือโอ่ง7 ใบของเราซึ่งคาดหวังมากมันไม่ติดสักอัน ฝนก็เริ่มมาแล้วนะ อ่ะจะติดไหมติดไม่ติด ติดสักอันเถอะครับ อ้าวมาแล้วทุกคนเหมือนจะมานะแล้วก็พอโดนฝนเข้าไปแล้วก็ดับอีกนะเนี่ยคิดว่านะ เฮ้ยลุ้นมากเลย
เฮ้ย
โอ้โห
รู้แล้วว่าทำไง
ทุกคนมันติดเลยมันติดหนึ่งติดแล้วหนึ่ง
รู้แล้ว
เหลืออยู่6 10 บาทนี่สมราคาอยู่นะทุกคนสวย อันนี้คือโอ่ง6 ใบทุกคนสุดท้ายแล้ว
ทีนี้เราก็
เอาแล้วหรือ
เอาแล้ว ไม่ใช่6 ใบอันนี้3 ใบ เดี๋ยวอันนี้
อ๋อทีละ3
ทีละ3
มา ถอยกันนิดนึง อ่ะ เอาได้อันเดียวเหรอ เฮ้ยติดจริง โอ้โห อุ้ยโหทุกคนมันติด2พร้อมกันแล้วโอ้โหใหญ่มาก โหทุกคน โอ้โห
เป็นไงได้ผลไหม
2ได้ผลอย่างจริงจังมากเลยทุกคนเพราะว่า
แต่จะคิดวิธีนี้ได้
เอาอะไรนะเอาชนวนของไออันประทัดอันอื่นนะของไอป๊อปแปะ
ไอ้ป๊อกแป๊ก
ไป
ใส่ตรงนี้เลย
ใส่เข้าไปในโอ่ง
จะพยายามทำให้มันพร้อมกันเลย
โหเมื่อกี้มันเกือบพร้อมกันแล้วนะเมื่อ2อันสุดท้ายเมื่อกี้มันพร้อมกัน โหทุกคนติด2อันพร้อมกันน่ะ โอ้โห10 บาท2อันเมื่อกี้ ทุกคนฝนหยุดแล้วเราจะปล่อยอันที่3ของเรา มา
จัดไว้
ขอให้เรามีความสุข ขอให้ครอบครัวเราอย่า เจ็บอย่าจน สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอให้ไปลองโคม
ไม่
เราปล่อยสิ
ไปยัง เรามาดูกัน
ไป
ปล่อย
มันยังไม่ไปยังไม่ถึง โอ้ โหไปเลยก่อน
อะไร
โอ้
พี่เชมาดู
พ่อจะขยับนะสิจับเชือก
อ๋อ อ่ะ มา
ลองดูซิมันไปยังปล่อยเราปล่อยครับ
โคมใหญ่ Big Family ของเราไม่สำเร็จ เราก็เลยใช้โคมเล็ก มา ขอพร อ่ะ ขอพรมินเนี่ยนเร็ว
อันนี้อันสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ มา เราจะปล่อยมินเนี่ยนละ โอ้น้องไม่ได้ดูเลยน้องไม่ได้ดูเลยอ่ะ
เริ่มขึ้นแล้ว
โอ้โห นี่ขอพรใหญ่เลย <laughs> ขอพรนะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย เป็นคนดี เป็นคนเก่งคนดี
เดี๋ยวเพิ่งลูกให้มันแบบนั้นก่อน เดี๋ยวมัน จับมันไว้ก่อน
อ่ะ อันนี้คืออันสุดท้ายของเรานะทุกคนนี่ อยู่กับป๊า อันสุดท้าย เริ่มร้อนมันก็จะเริ่มพองขึ้นเรื่อยๆ
แต่ว่ามันไม่เป็นไรนี่จับแบบนี้
อ่ะ
จับข้างล่างนี่ มันไม่ร้อนขนาดนั้นจับข้างๆแบบนี้
ไม่ต้องกลัว
จับข้างบนให้ก่อน
มา
มาเล่นตรงนี้ไหมให้โมเห็นในกล้องด้วย ให้น้องเห็นในกล้องมาเนี่ย
เอามาจับเชือกพ่อ
หามาช่วยพ่อ เออ
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายมันเลย
ไม่ต้องลูกไม่ต้องจับมันไปแล้ว โอเค
จะบอกเรื่องวิธีไป
อันนี้อันละเท่าไหร่นะ เฮ้ยทำไมมันเป็นคองแคงคองแคงอย่างนั้น ไปหรือเปล่า
มันยังไม่ถึงไง
ฮะ อ้าว
เอาไปดีไหมบ๊ายบายสิ
ยังไงเนี่ยมันจะไปให้เราปะเนี่ย
เพราะพี่ว่ามันจะตก
ดูอีกอันป้าขยับไปขอบถนนนู่นเลยไป พยายามดันมันไปทางนู้น
บ๊ายบาย
เพราะพี่ว่ามันจะตกนะ
โอ้
สองดวงไปแล้วทุกคน
ตั้งกระโปง บุญบู
โอ้ ไปแล้ว
อันนี้ไม่สำเร็จเลยลมมัน <coughs> หมดมันยังไม่เต็มไงเราปล่อยรีบปล่อย
ไปแล้ว สรุปว่าเราได้ปล่อยโคมกี่อ๋อสรุปว่าเราได้ปล่อยโคมกี่อันครับ
3
3นะ มินเนี่ยนเราก็ได้ปล่อยโคมเล็กแล้วก็ซาริโอของน้อง ไปเข้าบ้านกันละ
แล้วก็ใหญ่
โอ่ง 10โอ่งเราก็สำเร็จละ
แล้วปีนี้แค่นี้ไหม
เดี๋ยวปีหน้าเราจัดเต็มยิ่งกว่านี้อีกนะ เพราะว่า ปีนี้แบบว่าโอ้โห เจอฝน
ปีหน้านะคะไม่เอานั้น
อ๋อไม่เอาแล้วเหรอ
มันร้อน
โอ้ยร้อนไป
ไม่ที่นี่นะคะต้องเล่น
<laughs>
ที่นี่นะคะต้องเล่นเกมอันนี้
ไปแล้วทุกคน อย่าลืมไปดูคลิปออกพรรษาของเรานะ
ใคร เหยียบในวง